ก็เนื้อเขาจะเบาเกลี่ยง่ายนะคะ เป็นออกแป้งๆนะคะ แต่ว่า ให้ความ นุ่มลื่นนะคะ ริมฝีปาก ลื่น แต่ออกมาเป็นเนื้อ matte แต่ไม่ matte จนเกินไปนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนก็เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ แอมจะมาแนะนำลิปสติกนะคะ เป็นลิปสติกที่เวลาแอมทาแล้วเนี่ย โอ้โห มีแต่คนถามนะคะว่าใช้ลิปสติกอะไรยี่ห้ออะไรเบอร์อะไรนะคะ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำลิปสติกนะคะ เนื้อ matte นะคะ ก็คือ Mac Powder Kiss Lipstick นั่นเองนะคะ รุ่นนี้ค่ะ Mac Powder Kiss Lipstick นะคะ ตัวนี้เนี่ยสีที่แอมทาอยู่นะคะ ก็เป็นสีเอ่อเก้าสองสาม Stay Curious นะคะ ก็เป็นชื่อสีเขาเนอะแต่ว่าชื่อรุ่นก็คือ Powder Kiss Lipstick นะคะของ Mac ก็คือว่า Powder Kiss ใช่ไหม ก็คือว่าเขาจะเป็นเนื้อ matte นะคะ เป็นลิปสติกเนื้อ matte แต่ว่ามันจะเป็นมีความแป้ง ทาไปแล้วอะ มันจะไม่เหมือนกับว่าดู matte เลยก็ไม่ใช่ ดูสิ คือเขาก็ไม่ได้ดู matte เลยนะคะ แล้วก็ มีเนื้อเบามาก อันนี้คือเนื้อเขาจะเบาๆ เป็น matte ที่มีเนื้อเบาเกลี่ยง่าย เกลี่ยง่ายเหมือนไม่ matte เลย เกือบๆจะเป็นเหมือนจะกำมะหยี่ก็ไม่กำมะหยี่นะคะ ก็ดูก็ดู matte เห็นไหม แต่ก็ไม่เป็นเนื้อครีมซะทีเดียว ก็เป็นเนื้อแป้งที่มีความเบา มีความเบลอ เขาบอกว่าตัวนี้นะคะ ลักษณะ เด่นก็คือว่าทาแล้วมันจะดูเบลอๆค่ะ จะดูแบบ ปากเบลอๆอะไรแบบนี้นะคะ ก็ เป็น สีที่แอมใช้เนี่ยก็คือตอน ที่แอมซื้อเนี่ยแอมนึกว่าเขาเป็นสีแดง แต่จริงๆแล้วว่าพอทาแล้วก็จะออกส้มเห็นไหมคะ แต่ว่าก็แล้วแต่สายตาคนมองอีกนะคะ สีนี้ขอบอกเลย เพราะว่าแล้วแต่คนมองบางคนก็จะมองเป็นสีแดง บางคนก็จะมองเป็นสีส้มอิฐนะคะ ซึ่งมันเป็นสีส้มที่ทาได้สำหรับ ทุกคนนะคะ เป็นแบบครอบจักรวาลเลยค่ะ แอมจะ swatch ให้ดูนะคะ ก็สีเขาจะประมาณนี้ เห็นไหม เขาเป็นเนื้อแมทนะคะ แต่ว่า ทาลงไปง่ายมาก ลื่นมาก ดีมากนะคะ เป็นออกเบลอๆ เห็นไหม เขาก็จะออกเบลอๆ นิดนึง แบบนี้ทาแล้วสวยมาก สวยทุกคนทาแล้วสวยหมดนะคะ ไม่ใช่เฉพาะแอมนะคะ ก็แอมแนะนำเลยสีนี้นะคะ เก้าสองสาม Stay Curious นะคะ คือเป็นเหมือนกับสีส้มครอบจักรวาล คือเสน่ห์ของเขาเนี่ย เขาจะดูบางมุมเป็นสีแดง บางมุมเป็นสีส้ม บางมุมดูออกเป็นสีอิฐๆ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นสีส้มที่ไม่ทำให้ฟันเราเหลืองนะคะ ก็ส่วนมากเนี่ยสีส้มเนี่ย ถ้าไม่ติด แดงอะ่ะ มันจะออกเป็นแบบทำให้ฟันเราเหลืองถูกต้องไหมคะ แต่อันนี้คือทาแล้วแบบทาแล้วดี ทาแล้วมันจะส้มๆ กึ่งกึ่งแดงๆ เห็นไหมคะ ก็จะออกเบลอๆ เป็นแบบเป็นเป็นเหมือนผิวแป้ง เนื้อแป้ง ไม่ matte ซะทีเดียว แล้วก็ไม่ใช่กำมะหยี่ด้วยนะคะ ไม่ใช่ velvet นะคะ ก็เป็น เออเป็นเอกลักษณ์เลยของลิปสติกรุ่นนี้นะคะ แอมแนะนำเลยจริงๆสำหรับคนที่ไม่ชอบทาลิปเนื้อครีม แล้วก็ไม่ชอบความ matte มากๆ แล้วก็ทาเนื้อเบา เกลี่ยง่าย ติดทนนานนะคะ แล้วก็เออให้ความเบลอไม่เหมือนใครดีนะคะ ก็อ่ะแอมจะลองเช็ดนะคะ เช็ด แล้วทาให้ดูแบบเบลอๆนะคะ ทาแบบเบลอๆให้ดู ก็ถ้าเราอยากได้ความเบลอก็เราจะ tap tap แบบนี้ เห็นไหมคะ เราจะแบบอะ look ใสๆ ถ้าเราอยากได้ look ใสๆเราก็จะ tap tap แบบนี้ เห็นไหมคะ เราก็จะได้เป็น look ใสๆแบบนี้ เมื่อกี้นี้ยังจะ look แบบว่าเปรี้ยวๆ หวานๆ แซ่บๆ อันนี้พอเรา tap แบบนี้เล็กๆ ก็ เห็นไหม ก็จะเป็นอีก look หนึ่งเลย ได้ความแบบปากปากเบลอๆนะคะ ปากเบลอๆแบบนี้ใสๆ ก็เอา shimmer ค่ะ มาแปะตรงนี้ก็จะดูแบบแบ๊วๆมากขึ้นนะคะ นี่ค่ะ tap tap แบบนี้ อยากได้ look ใสๆให้ tap tap แบบนี้นะคะ ก็แค่นี้เลยเห็นไหมได้เป็นอีก look หนึ่ง look ใสๆนะคะ ตัวนี้คุ้มค่ามากๆจริงๆนะคะ ราคาอยู่ที่ ยี่สิบสอง ยูโรนะคะ แอมขอโทษด้วย แอมไม่ได้คูณมาให้นะคะ ลองไปคูณเป็นเงินไทยดูนะคะ แอมซื้อที่ฝรั่งเศสเนี่ยราคาอยู่ที่ ยี่สิบสอง ยูโรขอบอกเลยว่ามันคุ้มมาก จะทาแบบเข้มๆ แบบที่แอมทาให้ดูตอนแรก แล้วก็ทาแบบเบลอๆแบบนี้ใสๆ ก็ได้นะคะ เนื้อดี เนื้อเบา เนื้อลื่น ทาง่ายติดทนนะคะ แล้วก็เป็นแป้งเบาๆ ไม่ matte ไม่ครีม กลางๆ สีใช้ได้สำหรับทุกคน ทุกคนทาแล้วสวยนะคะ ก็ฝากไว้เลย แม็กตัวนี้นะคะ อยากให้ทุกคนลองใช้นะคะ ก็สิ่งที่ทุกคนถามมาก็แอมตอบให้แล้วในคลิปนี้นะคะ ว่าทาลิปสติกสีอะไร ก็ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามกันนะคะ ก็เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ